สารจังเลย คู่เราจะเป็นแบบคู่
หัวใจต่อหัวใจจดจ่อเข้าหากันด้วยความรัก
โอ้คนสวยแก้มใส น้องคงได้รำด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อยากรวมหมอนนอนคู่แม่พระผู้เหนือพี่โปรดปราณีเถิดนา ที่มอบใจ ให้เจ้าจริง ไม่อ้างอิงแม่หญิงจ๋าอย่าอยากเกียดเลียดหน้า รับรักพี่ยาเถิดน้อง
ไม่อยากเชื่อคำใคร แม้รักได้ก็โล อย่ามาโม้ ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้ แม้ว่าใครเชื่อ ก็คงนั่งตามรอ ถ้ามองใจ ให้รีบจองอยากได้ พร้อมให้รีบขอ อยากรวมห้อง รอ รีบมาขอ ที่พี่ จ๋า
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินก็คงหมดหน้า
ที่ เตรียมห้องพี่ก็ต้อง รีบหา
นะ กลุ่มอุลาเรียรายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาแม้ที่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแล
พี่จะหาเงินค่าหอ
อย่าตัดพ้อ สินสอดแพงหากรักจริงรีบจัดแจง
หาเงินปึกแดงแต่งเจ้า
ความรักแค่มองแค่สายตาก็รู้แล้วว่าออกมาจากหัวใจ ทั้งสองแอบรักกันโดยที่พ่อแม่ไม่ทราบ
ขอบคุณมากครับ
ความรักกับเด็กวัดจะสำเร็จผลหรือไม่ติดตามชมเลยครับ กุหลาบเล่นไฟของเทพบุตรสุดที่รักครับ
พี่มาขอแต่ก็ ยังเขิน เพราะไม่มีเงินก็คงหมดท่า
พี่ก็ต้อง รีบหา
กลุ่มอุราเหลือหลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว ขอบคุณครับ
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้ที่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่ง
พี่จะหาเงินค่าหอ
อย่าตัดพ้อ หากรักจริงรีบ จะแจ้ง
หาเงินตกแต่งแต่งเจ้า คนดี
รักเพื่อเข้าใจเลยนะ ทุกอย่างก็ลงเอย